สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการค้า ใบสั่งซื้อสินค้านะคะ สั่งซื้อ Acer จำนวน สอง เครื่อง เครื่องละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จากบริษัท เอส พี จำกัดนะคะ ต้องการสินค้าวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ เมื่อเข้ามาในโปรแกรมแล้วเราจะเข้าระบบซื้อค่ะ กดปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกใบสั่งซื้อสินค้าหรือ พี โอ นะคะ กดเลือกค่ะ รหัสใบสั่งซื้อสินค้านะคะ จะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กดปุ่มโอเคค่ะ เข้ามาในใบสั่งซื้อนะคะ จะพบว่าไม่มีบันทึกรายการค้าอยู่เลยนะคะ กดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงเราจะให้โปรแกรมรันให้นะคะ มาใส่วันที่เอกสารค่ะ เป็นวันที่ สิบสอง เดือนมกราคม ห้าเก้า นะคะ ผู้ขายใส่จุดและกด Enter ค่ะ ในที่นี้เป็นบริษัท เอส แอนด์ พี จำกัดนะคะ กดปุ่มเลือกค่ะ ค้นหาใบขอซื้อเราตอบ No นะคะ เพราะเราไม่ได้ค้นหา ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เราจะใส่ Y นะคะ ยื่นวันยื่นราคาถึงวันที่ สิบสอง เดือนหนึ่งนะคะ ส่วนวันที่ได้รับของจะเป็นวันที่ สิบแปด มกราคม ห้าเก้า นะคะ คลังซื้อจะชื่อคลังอยู่แล้วนะคะ ส่วนเอกสารนี้ตอบ Y นะคะ แล้วก็วันที่ต้องการสินค้าจะเป็นวันที่ สิบแปด เดือนหนึ่ง ห้าเก้า นะคะ เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่มโอเคค่ะ ตรงหน่วยเงินเราไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าเป็นจำนวนบาทอยู่แล้ว ตรง พี เอฟ เราใส่ตัว P อยู่แล้วนะคะ ส่วน T เราจะใส่หนึ่ง หมายถึงสินค้าวัตถุดิบสำเร็จรูปนะคะ ชื่อชื่อสินค้าเราจะใส่จุดและกด Enter ค่ะ ในที่นี้เขาต้องการ Acer นะคะ กดปุ่มเลือกค่ะ จำนวน สอง เครื่องนะคะ จะพบว่ายอดรวมสุทธินะคะ เป็น สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะคะ มูลค่า เวท หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ ส่วนมูลค่าก่อนเวท สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราทำการบันทึกค่ะ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการพิมพ์หรือไม่ ในที่นี้ตอบ Yes ค่ะเราจะเลือกจอภาพนะคะ แล้วก็กด Print ค่ะ นี่จะเป็นรูปแบบใบสั่งซื้อนะคะ ของใบเสร็จวันที่ สิบสอง เดือนหนึ่งนะคะ จำหน่ายโดย เอส แอนด์ พี จำกัดนะคะ เป็นยอดรวมสุทธิ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเรากด Escape ออกค่ะ Escape ออกอีกครั้งค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้บันทึกแล้ว จะพบว่าใบสั่งซื้อจะมีอยู่หนึ่งรายการแล้วนะคะ กด Escape ออกค่ะ เป็นอันว่ารายการค้าวันที่ สิบสอง มกราคมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ